สวัสดีครับผม ดูให้มาดูงานท่อผ่านูโวนะครับ นี่คือท่อผ่านูโวนะผม อ่า เห็นแลบๆนะครับผมข้างใน มาให้มาดูงานนะผม อันนี้สียังไม่แห้งนะผม แดดไม่ค่อยดีครับ แต่ลูกค้ารีบครับผม ลูกค้ารีบเกินไปครับผม แดดไม่ดีก็ทำได้เท่านี้ก็ขออภัยด้วยนะครับผม มาให้ดูรายละเอียดกันเลย นี่ครับรอยเชื่อมนะผม ซับรอยเชื่อมเดิมไปเลย แต่ว่าผมเชื่อมไม่ค่อยดีนะครับผมรอบนี้ แต่ก็ยังดีกว่าเชื่อมไฟฟ้านะผมไป โอเค สีไม่แห้งนะครับผม ให้ดูงานครับ คือทรงท่อนูโว ดูไปดูไป โอเคสีเป็นสีดำด้านนะผม แต่ว่าสีไม่แห้งนะ อ่ะ ให้มาดูคร่าวๆ คร่าวๆนะ นี่ครับรอยเชื่อมชัดๆเลย อือหือ ขออภัยนะผมสำหรับรอยเชื่อมที่ไม่ค่อยสวยครับ ลูกค้างบประหยัดผม ไม่ใช่งบแพงมาก งบประหยัดนะครับผม ลูกค้างบน้อยให้ผมจัดให้ได้ เสียงเร้าใจแน่นอน ดังเร้าใจแน่นอนครับผมครับ ดูไปดูไป ไปไปไปทะเลเอ่ยเนี่ย สุดยอดครับผม อ่า เป็นไงครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ผม อันนี้ผ่าแบบงบประหยัดนะผม ถ้าไม่ถ้าไม่ซีเรียสรอยเชื่อมมากก็ถือว่าใช้ได้นะผม เสียงเร้าใจแน่นอน แต่ว่าสีนี่ลูกค้ารีบไปหน่อยครับ เลย วันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะผมก็บอกไปแล้วเพราะมันไม่ค่อยมีแดดนะผมดูเนี่ยครับผม มันมืดมืดนะผม ลูกค้าบอกว่าจัดเลยพ่นเลย ก็จะให้แบบนี้เลยนะครับ โอเค ถ้ามีเวลาให้ผมหน่อย ผมก็ขัดพ่นให้ได้สวยกว่านี้เยอะนะผม เพราะผมก็เคยทำมาแล้วหลายใบ เช่นกัน นี่ครับผม ถ้าแห้งก็คงจะสวยกว่านี้นะผม ผมก็รอสีแห้งเท่านั้นเอง ก็จะไปจัดส่งให้ลูกค้าแล้วก็ผมจะมาคลิปต่อไปนะผม ต่อจากคลิปนี้ก็คือ อันนี้ผมจะลงไปก่อน ให้ดูลาดราวก่อน แล้ววันพรุ่งนี้ไม่ก็วันมะรืนผมจะมาลงคลิปเสียงท่อใบนี้ให้ดูกันนะผมว่าเป็นยังไงนะครับ โอเค วันนี้ให้มาดูแนวทางลักษณะการผ่านะผม นี่ครับ ผ่าผมสามจุดหนึ่งจุดสองจุดสามจุดนะผม ท่อเดิมนะครับ ให้ดูเลยท่อเดิม ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า นี่ ยามาฮ่าโอเค ท่อเดิม เอาไส้ข้างในออกแล้วก็เดินไส้มาเลย ตามที่ผมเคยบอกในคลิปก่อนนะผมว่าผ่ายังไงอะไรยังไง ก็ตามไปดูได้นี่ครับผมผ่าสามจุดนะหนึ่งสองสามนี่ครับตอนนี้ทำเสร็จแล้ว ตอนแรกว่าจะทำให้ดูครับผมแต่ว่าใบนี้ลูกค้ารีบผมเลยไม่มีเวลาถ่ายให้ก็เลยแบบ จัดเสร็จแล้วก็เอามาให้ดูตอนเสร็จเลย นะครับ โอเคดูไปดูไป โอ้ไปใหญ่ใช้เล่นดังแน่นอนครับผม โอเคครับ ก็ฝากติดตามได้ผมท่อใบนี้เดี๋ยวยังไง คลิปหน้าผมจะมาถ่าย ให้ดูครับว่าเสียงเป็นยังไงนะครับนี้ก็ ดูแค่นี้ก็พอเนาะ ครับ ดู ส่งท่อนูโว ไปใหญ่ไปใหญ่ แหมมาให้ดูให้ไส้หน่อย ให้ดูไส้สักหน่อย โอเคเห็นไหมเอ่ย ไม่น่าจะเห็นแน่ ไม่เป็นไรครับผมก็ ครับผม คลิปหน้าเจอกัน ฟังเสียงท่อไปนี่เลย นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันโอเคเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะผมขอบคุณครับที่รับชมครับผมขอบคุณครับ